อันเนี้ยถ้าให้ผมซื้อผมซื้อหมื่นหนึ่ง
ว่ามีบางคนก็บอกว่าเป็นพระเก๊
อันนี้บางคนเขาก็ดูเก๊แต่ถ้าหมื่นหนึ่งผมก็โอเคเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ใช้เลย
กองเดิมเลยครับ
โอ้โห ดูง่ายมากเลยครับ ถูกใจ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันนี้แดงแป๊ดเลย
แต่ถ้าถ้าทำไมไอ้ปลดหนี้ทำไมสีมันไม่แดงวันนี้ก็ทั้งทั้งที่ก็
อืม การผมว่าการเก็บรักษาตั้งแต่ทีแรก อาจจะเก็บไม่ดีก่อน แล้วค่อยมาเลี่ยมที่หลัง แต่ถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ ผมเช่าจากวัดครับ
โอ
ผม้มันเป็นซองมาซองพลาสติก
อือหือ อือหือ
มันมันสีวันนี้มันก็สงสัยแต่สุขใจทำไมถึงแดงแท้
อืม แต่ปกติอะถ้าสวยๆปลดนี่ก็จะต้องแดงแบบนี้
อ๋อถ้าเก็บได้ดีๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างอันเนี้ย องค์นี้ซื้อแปดพัน อันนี้ซื้อแปดพัน
อ่า
อันนี้ซื้อห้าพัน อันนี้ซื้อสองพัน อ่า เอ่อ องค์นี้ไม่มีราคา
ครับครับ
อันนี้สองพัน
ครับ
อันนี้พันหนึ่ง อันนี้สองพัน
ครับ
นะฮะ องค์นี้สี่พัน สามพัน
ได้
เดี๋ยวบวกก่อน บวกก่อน ได้สามหมื่นห้าครับ องค์นี้ องค์นี้ไม่ได้ ไม่ได้คิด
เอ๊ะแล้ว ที่คือไม่ไม่เคยเห็นเห็นต้นแบบว่าอยากเห็นต้นแบบผมจริงไม่รู้ของของของคุณต้อมมีเปล่าไม่รู้ผมไม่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 เคยเห็นนะเลยก็เลยไม่เคยส่องขององค์จริง
ต้นแบบรุ่นไหนครับ รุ่นอะไรครับ
เนี่ยครับ
อันนี้พี่จะปล่อยเท่าไหร่ อ่า เอางี้ดีกว่า
คือผมก็ยัง แต่ไม่ไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอองค์ที่สองผมก็เลยไม่ค่อยแน่ใจ
อืม เคยเห็นครับ
แต่แต่ผมดูว่าก็ ต้องแท้แน่พระนะแท้
อันนี้นะครับ พอพี่วางอยู่เงี้ย เนี่ยแท้เลย
แท้เลยนะครับ
แท้ธรรมชาติเลย
อ๋อ
อันเนี้ยถ้าให้ผมซื้อผมซื้อหมื่นหนึ่ง
ว่ามีบางคนก็บอกว่าเป็นพระเก๊
อืม อันนี้บางคนเขาก็ดูเก๊ คนอื่นดูไงไม่รู้นะ แต่ผมดูชอบ แต่ถ้าหมื่นหนึ่งผมก็โอเคเลย
ถ้าคนไม่ มันปัญหาก็คือว่ามัน หาตำราไม่ค่อยมี
อ่า
ถ้าผมเห็นตำราเนี่ยก็คงจะจำได้
อืม
แล้วว่ามันแยกเก๊แท้แต่รู้ว่าเป็นพระแท้อะ
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แยกแยกแยกเป็นเพราะเพราะว่ามันโลหะมันมันมันใช้ได้
ใช่โลหะเก่า
ครับมันไม่เหมือนกับของปลอม
ครับ
งั้น งั้นขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ับ